กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเทรลเลอร์โอ้โหเห็นแวบๆมารีบประกอบอุปกรณ์มาถ่ายคลิปเลยฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเทรลเลอร์ที่รอคอยมากเพราะว่าลูกค้าเคสนี้รอ MU-X กับผมมาเดือนหนึ่งแล้ว <laughs> นะครับก็มาส่งแล้ววันนี้นะครับกำลังเลี้ยวรถเข้าไปจอดเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามาแล้วเป็นคันสีแดงนะครับ MU-X สีแดงแล้วก็วันนี้รู้สึกจะเป็นปิกอัพมาเกือบเต็มเทรลเลอร์เลยเพราะว่า ช่วงนี้นะฮะอย่างที่บอกอยากให้รีบจองเพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะต้องรอนิดนึงเพราะว่าคิวจองเยอะนะครับก็เดี๋ยวเซลล์ต้นนะครับจะพาทุกๆท่านไปดูกันเลยว่า วันนี้นะฮะมีรถรุ่นอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็ความหล่อความสวยของ MU-X เจ้าตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นยังไง นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน นี่ที่เห็นไกลๆตีวงมาแล้ว <laughs> มันไม่ใช่ว่าเต็มเทรลเลอร์นะนี่มันเหลือแต่แถวบนมันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ นี่ มาละเทรลเลอร์เรา นะครับอยู่ นะก็ พนักงานก็ มา1คนเอ้ย2คน1คนนะครับก็ กับรถ4คันก็ใช้เวลาไม่น่าเกิน10นาทีก็น่าจะหมดแล้วแหละ นะครับสำหรับเทรลเลอร์ล็อตนี้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันที่เซลล์ต้นรอคอยจริงๆรอคอยทุกคันนะครับเพราะลูกค้าเราก็รอคอยทุกคันอยู่แล้ว แต่จากที่ดูนะ มีของเซลล์ต้นอ่ะ2คันนะครับทุกท่านมีของเซลล์ต้น2คัน ก็จะมีเป็นคันนี้ คันหนึ่ง ดีแล้วก็คันนี้โอ้โหเด่นๆสีเด่นๆจี๊ดจี๊ดจ้าดเลยนะครับผมสำหรับสีแดงก็ต้องบอกว่า มันอาจจะเปิดตัวมาสัก2เดือน2เดือนกว่า3เดือนแล้วแหละแต่ว่าเซลล์ต้นเพิ่งได้ขายคันแรกนะไม่ใช่เพิ่งขาย MU-X คันแรกนะขายสีแดงนะฮะสีแดงเนี่ยเพิ่งจะได้ขายรอบนี้เป็นคันแรก นะครับสำหรับตัว MU-X ตัวนี้ นะครับก็ณคันวันนี้นะเดี๋ยวผมอธิบายทีละคันเลย คันนี้นะครับคันนี้นะ นี่ที่เห็นอยู่ข้างบนเนี้ย ดูท้ายด้วยอ่ะ คันนี้แน่นอนครับสภาพมาแบบนี้ นะฮะโลโก้ข้างหลังไม่มีตัว Z แน่นอนครับมีรุ่นเดียว LDA นะครับ LDA นะครับตัวเตี้ยเนี้ยจะอยู่ที่ราคา 688,000 บาท นะครับ สีบอลเงินเพิ่มค่าสี 7,000 บาท สีดำเพิ่มค่าสี 7,000 บาทเพราะว่าราคา 688,000 นะครับจะเป็นที่ราคาที่เขาตั้งมาในส่วนของราคาสีขาวนะครับฉะนั้นถ้าเอาบอลเงินหรือเอาดำเนี่ย ราคารถนะครับ จะเป็น 695,000 นะครับนี่นะ คันต่อไปนี่ ดุดุหน้าดุดุโอ้โหมันหันหน้าเข้าหากัน ดุทั้งคู่ไหม <laughs> นะครับคันต่อไปคันนี้นะครับเป็น X Series นะครับเป็น X Series ตัวเตี้ยนะครับ ซึ่ง X Series ตัวเตี้ยนะครับถ้าเป็นสีขาวเนี่ย จะอยู่ราคา 723,000 บาท นะแต่ถ้าเกิดสีดำอย่างนี้นะครับแน่นอนครับมันต้องเพิ่มค่าสี 7,000 นะครับก็จะกลายเป็นราคา 730,000 บาท นะครับแบบนี้ นะครับ ส่วนคันนี้นะ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมบอก X Series มันมีแค่2สีนะคุณผู้ชม นะฮะมันจะไม่เหมือนตัวเก่านะตัวเก่ามันจะมีอยู่ประมาณปีหรือ2ปีนี่แหละที่ว่า X Series มันจะมีสีแดงนะฮะแต่ตอนนี้ไม่มีนะฮะมีแต่สีขาวกับสีดำส่วนตัวนี้จะเป็น Mu X นะฮะ Mu X ตัวนี้ที่ต้องบอกได้เลยว่าไม่ต้องดูรถเพราะว่า เป็นรถลูกค้าเซลล์ต้นเองนะครับผมก็เป็นตัวเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี นะครับรุ่น Ultimate นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีรุ่น Ultimate นะครับก็คันนี้ราคา 1,479,000 บาท นะครับ นี่สีแดงอย่างนี้ Mu X ตัวใหม่น่าใช้มากนะทุกท่านผมบอกเลย มันน่าใช้จริงๆเพราะว่า แถว3อ่ะมันนั่งได้จริง นะครับแถว3มันนั่งได้จริงแล้วมันมีพวกระบบไฟฟ้าระบบความปลอดภัยเข้ามาเยอะนะครับถ้าท่านใดที่กำลังมองรถ7ที่นั่งอยู่นะฮะ ก็อยากให้ได้มาลองก่อน คือบอกตรงเลยว่าไม่ซื้อไม่ว่ากันนะฮะหรือว่าอาจจะไปจองรุ่นอื่นมาแล้ว นะครับ รอรถอยู่นะครับ ดูคลิปเซลล์ต้นวันนี้นะครับเอ้ยเซลล์ต้นโม้เปล่าเชียร์ขายหรือเปล่า ทุกท่านมาดูที่ศูนย์ได้เลยมาทดลองขับได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันผมอยากให้ลองนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปว่าแถว3มันนั่งได้จริงเนี่ยมันจริงไหม นะฮะแล้วมันมีระบบต่างๆจริงไหมเนี่ย นะครับมาลองกันแล้วจะดูว่าสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยคือผมไม่ได้โกหกลูกค้าเลยนะครับมันนั่งได้จริงเพราะว่าอย่างผมนะน้ำหนักเนี่ยเยอะนะผมอ่ะ105 โลอ่ะ <laughs> นะถ้าเป็นชกมวยก็ heavyweight นะผมก็นั่งได้นะแถว3อ่ะแล้วมันปรับเอนได้แล้วด้วยนะครับเนี่ย MU-X ตัวนี้ผมบอกเลยตอบโจทย์มากตัวผมเองยังชอบเลย นะฮะ และคันนี้ อันนี้ดูรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องดูไฟตัดหมอก คันนี้เป็นตัว Z ครับ นะเป็นสีขาวตัว Z แต่เป็นเกียร์อะไรไม่รู้นะฮะเพราะดูไม่ได้ต้องดูข้างในรถอย่างเดียว นะครับสำหรับตัว แคป Highlander นะครับก็ถ้าแคป Highlander ถ้าเป็นตัว Z อย่างนี้ก็อยู่ราคา 781,000 บาทนะครับแคป Highlander ตัว Z เดี๋ยวดูซิตัว Z จริงไหม คิดว่าน่าจะดูไม่ผิดอ่ะน่าจะถูกอยู่ ตัว Z จริงๆครับผมตัว Z จริงๆเห็นไหม โอ้ MU-X สีแดงสวยมากเลยครับทุกท่าน ขับไปนี้เด่นแน่นอน ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เทรลเลอร์เริ่มเข้าแล้ว นะฮะเอารถมาเติมสต็อกมาใส่สต็อกกัน นี่ ความหล่อแต่ละคันวันนี้โอ้ยมาสีไม่ซ้ำกันเลยนะเทรลเลอร์นี้ปกตินะที่เซลล์ต้นถ่ายจะแบบสีขาวสีขาวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเทรลเลอร์นี้แบบ มาไม่ซ้ำกันเลย นะ ไล่ตั้งแต่บรอนซ์เงินดำแดงขาว นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันไปไหน ไปลงไหนหมด ตอนแรกนึกว่าจะมาเต็มเทรลเลอร์ สวยไหม เดี๋ยว นี่ตอนนี้ก็ X Series 4 ประตูก็มีจอดให้ดูอยู่นะฮะ X Series ก็มีนี่มี X สีน้ำตาลรถทดลองขับ นะมาลองได้มาลองนั่งมาลองขับได้เลย ก็ สวยๆ แต่ว่าสีแดงว่าสีแดงก็เด่นดีสีแดงมันก็เด่นดี สีมันสดอะ แดงอะถ้าดูในคลิปแบบทุกท่านจะเห็นว่าแดงเนี่ยมันไม่ได้แดงแบบ มันแดงแป๊ดนะ ผมก็ไม่แน่ใจอะว่าแบบ เขาเรียกกันว่าอะไรบางคนก็แบบว่า แดงเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยไหม นะแต่ว่ามันจะแดง แดงแบบแดงเข้ม นิดนึงนะครับแดงเข้มนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้แบบแดงสดอย่างเดียวเหมือนเฉดสีมันจะออกไปทางแบบแดงอมอะ แต่บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าอมอะไร <laughs> นะ นี่ เตรียมลงละ ถ้าเขามา2คนนะเขาจะไวกว่านี้นะฮะแต่ดีเขามาคนเดียวเพราะว่าน่าจะแบ่งกันขับรถเพราะว่าช่วงนี้รถรอประกอบกันเยอะอยู่ ก็แบบว่าเขาก็น่าจะรีบแบบว่าพอไปปุ๊บกลับไปก็ไปรับมาเลยอย่างเงี้ยเทรลเลอร์นะตอนนี้นะ มีแต่สวยๆให้ดูทั้งนั้นเลยนะตอนนี้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราให้เขาลดลงแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ดู MU-X รอบๆคัน นะครับว่าความสวยมันจะประมาณไหน และณตอนนี้ก็ลงมา2คันแล้วนะครับผมนี่ก็เป็น X Series นะครับ X Series สีดำๆนะฮะนี่ดุๆนะโอ้แววตาสีดำมันดุมากเลยนะ รถสีดำเนี่ย นะแล้วก็นี่ LDA สีบรอนซ์เงิน นะฮะก็ดูโทนการแต่งก็แตกต่างกันอยู่แล้ว X Series เขาจะมาในโทนแบบดำๆดุๆตัดแดงฮะ ส่วนถ้าเป็นพวก Space Cab ปกติหรือ Highlander เนี่ยมันก็จะมาในโทน ใสๆสว่างนะครับก็จะเป็นชุบโครเมียมแม็กบอลเงิน นะแต่ X Series มันก็จะแม็กดำแต่ว่าจริง
วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่
12 วันที่ 12 ครับ จริงๆแม็กมันลายเดียวกันนะครับคุณผู้ชมนะแม็กมันลายเดียวกันนะแต่ว่ามันแค่ทำสีคนละโทนสีกันเฉยๆนี่ พี่เบิ้มพี่เบิ้มนี่ มาแล้วสีแดง สวยดี มันแดงแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ ดูจากสีเอาในกล้องแล้วกันเพราะว่าเวลาผมถ่ายคลิปผมจะไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แต่งคลิปแบบแต่งสีใส่ฟิลเตอร์อะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นสีจริงๆนะฮะผมก็จะแบบ ถ่ายแบบไหนก็อัพแบบนั้นอ่ะ <laughs> จะได้เห็นสีจริงๆจะได้เดาสีกันออกนะครับ นี่ครับ สีมันเป็นลักษณะแบบนี้ สวยๆเลย นะ แม็กขอบ20นะฮะ สวยไหม นี่ฝาท้ายไฟฟ้า นะฝาท้ายไฟฟ้านะเปิดได้ไหมเนี่ยเขากุญแจไปไหม นี่ ป๊าบ นี่เบาะแถว3อย่างที่เซลล์ต้นบอกไปครับทุกท่านปรับเอนได้เห็นไหม ปรับเอนได้นะ ปิดไฟฟ้าครับ มีระบบการหนีบให้เรียบร้อยนะครับสมมุติเรายืนอยู่ปุ๊บ นี่หยุดเลย นะครับมีระบบการหนีบเรียบร้อย เอาปุ่มปิดอยู่ไหนโอเค นี่ สวยๆครับสวยๆ ภายในก็ตกแต่ง สีดำเป็นโนแบ็กตัดสีน้ำตาลตัดสีดำ นะครับลักษณะแบบนี้ เบาะหนังสีน้ำตาลเบาะหนังเป็นแบบคูลแม็กเป็นหนังวัสดุพิเศษ นะครับ นี่จะทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนช่วยลดอุณหภูมิเบาะให้ นะครับจะได้ไม่ร้อนอะไรเงี้ยนะสำหรับวัสดุเบาะหนังแล้วก็ นี่ เบาะคู่หน้า ปรับไฟฟ้าทั้งคนขับและคนนั่ง นี่ลักษณะแบบนี้เลย นะครับสวยๆเนาะ ก็ถ้าใครอยากเข้ามาดู นะครับก็มาดูได้เลยนะครับผมหรือจะมาทดลองขับก็เป็นเจ้าคันนี้ละกันที่ทดลองขับได้ นะครับประมาณนี้นี่ เลือกเอาครับว่าอยากได้สีไหนเนาะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ลงเกลี้ยงเทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อย นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันเซลล์ต้นก็จะมาเกาะติด ให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุด้วยนะครับผมสวัสดีครับ